สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีธนูนะครับประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2563 นะครับ ชาวราศีธนูนะครับในช่วงเดือนสุดท้ายนี้นะครับหรือว่าสิ้นเดือนสิ้นปีนี้นะครับ ตั้งแต่นะครับที่ผ่านมานะครับต้นเดือนจนถึงวันที่ 13เนี่ยเรื่องของความรักผมว่าชาวราศี ธนูผมไม่แนะนำนะครับเกณฑ์จะไม่ค่อยดีนะครับขอให้พยายามอดทนไว้พูดจาอะไรมีเกณฑ์ระวังถูกหลอกถูกลวงถ้าจำเป็นต้องทำสัญญาค้ำประกันหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงก่อนเลยนะครับหลังจาก 14 ธันวาจนถึงสิ้นปีนะครับเกณฑ์ของความรักและหน้าที่การงานจะเข้ามาหาคุณนะครับแต่จะเข้ามาไม่ใช่งานโปรเจกต์ระยะยาวเป็นงานระยะสั้นๆช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับแต่เข้ามาแล้วดีนะครับกับดวงชะตาของคุณ แต่ก็อย่าได้สัญญาใจเพื่อนกันฝูงกันจัดการรับรองเชื่อถือได้ไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยดาวในมุมของ ไว้เนื้อเชื่อใจเพื่อนฝูงเนี่ยพี่น้องมีโอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนั่นแปลว่าสัญญาใจไม่ได้คุณต้องทำสัญญาให้ขาดเลย MOU ตกลงกันให้เคลียร์กันเลยนะครับ เรื่องของหน้าที่การงานนั้นนะครับก็อย่างที่บอกไป 14 ธันวาจนถึงสิ้นปีถือว่าดีนะครับแต่ก่อนหน้านั้นระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะเสนองานคนอื่นได้อาจจะแยกโปรเจกต์งานโดยคนอื่นเอาไปทำแทบตายไม่ได้เป็นตัวเลือกแต่หลังจากนั้นปุ๊บโอเคขึ้นนะครับเรื่องของการเงินบอกเลยว่าเรื่องของการเงินถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ ของเดือนนี้เลยก็ว่าได้แต่มันจะไม่ดีปุ๊บปั๊บฉับพลันมันจะค่อยๆดีไปเรื่อยๆนะครับยาวนานไปเรื่อยๆสำหรับชาวราศีธนูมีโอกาสเก็บหอมรอมริบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับค่อยๆหยอดกระปุกทีละนิดทีละหน่อยมารู้อีกทีเต็มแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมไปถึง มีโอกาสนะครับที่จะ มีเกณฑ์นะครับการลงทุนเกิดขึ้นมาใหม่ในดวงชะตานี้ด้วยนะครับ สำหรับต่อมานะครับเรื่องของ อุปสรรคนะครับบอกก่อนเลยว่าอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยดาวของเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าดาวของการเดินทางเนี่ยมันอยู่ในมุมอริดังนั้นถ้าชาวราศีธนูต้องเดินทางไกลจริงๆผมไม่แนะนำไม่อยากให้เดินทางแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ ต้องเดินทางก็พยายามนะครับทำบุญก่อนออกเดินทางหรือว่าพรุ่งนี้จะเดินทางไกลต้องออกแต่เช้างั้นวันนี้คุณก็ทำบุญก่อนนะครับตอนเช้าก่อนออกสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมสักหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นมงคลแก่ดวงชะตาของคุณเสริมกันสักเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่จะเดินทางไปเพราะช่วงปลายปีเนี่ยคนเดินทางเยอะนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังกันเอาไว้บ้างบางทีอุบัติเหตุเราไม่ได้เกิดจากเราแต่กลับเป็นคนอื่นขับมาเฉี่ยวขับมาชนมันก็มีเรื่องกันจนได้เพราะเกณฑ์ที่มันมี เกณฑ์จะเกิดแบบนี้นะครับเราแนะนำว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ทำตามอย่างที่เราแนะนำได้พูดบอกกล่าวกันไปนะครับ และต่อมานะครับช่วงปลายปีเนี่ยที่บอกโอกาสการลงทุนเริ่มมาแล้วนะครับสำหรับชาวราศี ธนูเดี๋ยวโปรเจกต์โครงการนู่นนี่นั่นมาเยอะมาขึ้นกว่าเดิมแต่ ระวังในเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารจะนำปัญหามาให้มันจะมาร่วมด้วยช่วยกันมันจะปะปนกันไปนะครับจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีธนูนะครับ หลักๆของ เดือนธันวาคม 2563 เนี่ยก็จะมีอยู่เท่าที่ผมได้พูดย้ำเตือนไปนะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปสำหรับ ทุกท่านนะครับที่เป็นราศีธนูแนะนำว่าเป็นลัคนานะครับเดี๋ยวหลายคนบอกอาจารย์ราศีได้ไหมราศีก็ดูได้แต่หลักๆเน้นลัคนานะครับสำหรับใครที่ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่อาจารย์นะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณครับ